สำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้มีการจัดงานมหกรรมภูมิพลังแผ่นดินประจำปี 2567 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในฐานะที่ทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์ดิน เพื่อมนุษยธรรม ภายในงานมีการเปิดอบรมวิชาของแผ่นดิน และอบรมเชิงปฏิบัติการ ชมช็อปสินค้า ผลผลิตปลอดภัยจากเครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตร ด้านพันจ่าเอกประเสริฐมาลัยผอ.สำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กล่าวว่าที่ผ่านมาพิพิธภัณฑ์การเกษตร ได้ทำหน้าที่เผยแพร่พระเกียรติคุณพระอัจฉริยภาพด้านการเกษตร เกษตรทฤษฎีใหม่ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และขับเคลื่อนงานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภาคการเกษตรอย่างต่อเนื่อง การจัดงานมหกรรมภูมิพลังแผ่นดิน นับเป็นอีกกิจกรรมสำคัญที่ทางพิพิธภัณฑ์การเกษตร ได้มีการจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยร่วมกับเครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตร หน่วยงานภาครัฐ เอกชน ตลอดจนภาคีความร่วมมือ โดยภายในงานประกอบด้วยนิทรรศการภูมิพลโดนดิน และนิทรรศการเครือข่าย 6 ฐานการจัดแสดง ได้แก่ นิทรรศการผู้น้อมนำภูมิพลังแผ่นดิน วิถีดิน วิถีชีวิต วิถีเกษตร ดินดีมีชีวิต ภูมิศาสตร์เพื่ออนุรักษ์ดิน พืชฟื้นฟูดินและนักปรับปรุงดิน อบรมวิชาของแผ่นดินกว่า 20 วิชา พิเศษสุดสำหรับผู้มาร่วมงาน มอบชุดจุลินทรีย์บำรุงดินสูตรลับฉบับพิพิธภัณฑ์การเกษตรจำนวน 999 ชุด สามารถเข้าร่วมงานมหกรรมภูมิพลังแผ่นดิน ได้ระหว่างวันที่ 5-8 ธันวาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 17 นาฬิกา ณ พิพิธภัณฑ์การเกษตรจังหวัดปทุมธานี
มีการนำสินค้า เกษตรนะครับ เรียกว่าสินค้าเกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์จากเครือข่ายของเรามาจำหน่ายนะครับ อันนี้หลักๆ แล้วก็มีเรื่องของการเสวนานะครับ แล้วก็มีเรื่องของการอบรมด้วยนะครับ วิชาของแผ่นดินนะครับ ใน 4 วันนี้มี 16 หลักสูตรนะครับ สามารถมาอบรมมาดูได้นะครับว่าหลักสูตรแต่ละหลักสูตรนี่สามารถสร้างรายได้กับพี่น้องเกษตรกร แล้วก็จะขอเชิญชวน ประชาชนนะครับ ประชาชนทั่วไปนะครับ ก็มาน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่ 9 ของพวกเรานะครับ ก็ขออนุญาตเชิญชวนมาชมในงานในพิพิธภัณฑ์นะครับ ถ้าท่านไม่สามารถมาได้ก็สามารถที่จะผ่าน เฟซบุ๊กออนไลน์ของพิพิธภัณฑ์ได้นะครับ ก็ขออนุญาตเชิญชวนทุกคนทุกท่านมาร่วมกันด้วยครับ